สวัสดีครับ พบกันครับกับ ssc-service.dy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราอาจจะมาเจอกันใน รูปแบบที่ แปลกตาไปนิดนึงนะฮะเพราะว่า น้อยครั้งที่ผม เวลาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องวิดีโออะไรพวกนี้ผมจะไม่ค่อยได้ โผล่หน้ามาให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ เป็นเรื่องของช่วง บ้านเราเนี่ยกำลังมีโควิดนะฮะซึ่งช่วงนี้เกือบจะทุกจังหวัดโดยเฉพาะที่ผมอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาอยู่บ้านแล้วก็มาเรียนรู้กันที่บ้าน กันสักหน่อยหนึ่งนะครับนะฮะผมจะทำวิดีโอตัวนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับคือจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็นหรือระบบทำความเย็นขนาดเล็กนะครับเครื่องซักผ้า แล้วก็แอร์บ้าน ซึ่งพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ พื้นฐานเลยนะครับนับตั้งแต่ศูนย์ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมกะจะ มานั่งคุยกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าผมได้เพิ่งทำเจ้าแผงสาธิตตัวนี้ นะแล้วก็เป็นโอกาสดีที่ว่านักเรียนที่เคยเรียนไปเนี่ยไอ้แผงตัวเนี้ยมันยังไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวน ไปในตัวนะครับสำหรับ ท่านที่ได้เรียนแล้วก็ได้ฝึกฝนจากที่นี่ไปแล้วแต่บางทีบางครั้งเรื่องเกี่ยวกับ ทฤษฎีในเชิงปฏิบัติหรือว่าพื้นฐาน ที่เราเรียนไปเนี่ย มันสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มา ทบทวน แล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็เหมาะนะครับสำหรับที่ท่านที่เพิ่งจะเริ่มต้น นะครับเราจะได้รู้ตั้งแต่ แรกเริ่มเลยนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า สิ่งที่ผมคุยหรือแลกเปลี่ยนความรู้ไปเนี่ย ไม่สามารถที่จะออกไปอ้างอิง แบบเป็นวิชาการได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเรารู้เพื่อที่เราจะนำไปปฏิบัติจริงนะครับ แล้วก็ไปทำจริงๆ มีปัญหาหรืออะไรตรงไหนที่ไม่เข้าใจ โทรมาสอบถามได้นะฮะที่เบอร์นะครับ 0846663328 หรือว่าที่ ID Line นะครับ แอดไลน์มา คุณก็บอกชื่อ Line ของคุณมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสื่อสารกันไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้น Line ลืมบอกไป ID Line นะครับ ssc-service นะครับ เป็นชื่อเดียวกับช่อง YouTube ของช่องนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มค่อยๆปูพื้นฐานกัน เกี่ยวกับเรื่องของวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องระบบทำความเย็นขนาดเล็กก่อน ซึ่งเราก็หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับ ตู้เย็น ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นประตูเดียว 2 ประตู side by side หรือตู้แช่เครื่องดื่ม แช่เค้กนะครับ ตู้เหล่านี้พื้นฐานทั้งหมดเนี่ย คล้ายๆกันเหมือนกันหมดนะครับ จะแตกต่างก็ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้อย่างเช่นคอมเพรสเซอร์ขนาดของหัวฉีดน้ำยาหรือ cap tube นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะ เข้าไปถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบพวกนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ผมจะไม่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้ามาจากไหนอะไรนะฮะเพราะว่าทุกคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ไฟบ้าน AC นะครับเป็นไฟสลับ 220 โวลต์นะฮะส่วนไฟ DC ก็คือไฟแบตเตอรี่ นะไฟถ่านไฟฉาย แบบนั้นนะเราจะค่อยๆคุยกันไปตามลำดับขั้นตอนนะฮะวันนี้ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบทำความเย็นขนาดเล็กนะฮะ ซึ่งเราจะพูดถึงที่เราเน้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับตู้เย็นนะฮะตู้แช่ ตู้ทำความเย็นอะไรพวกนั้น ส่วนเรื่องแอร์บ้าน เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงพื้นฐาน แต่โดยรวมแล้วแอร์บ้านพื้นฐานก็เหมือนกันครับ กับที่เรากำลังจะพูดถึงนะฮะ พูดมาเยอะนะฮะเดี๋ยวจะว่าพูดเยอะไปอีก เรามาเข้าเรื่องกันเลย ในระบบความเย็นมันจะมีอยู่ 3 เรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ นั่นก็คืออย่างแรก ระบบท่อหรือระบบความเย็นนะครับ อย่างที่ 2 นั่นก็คือระบบไฟฟ้านะฮะแล้วอย่างที่ 3 นั่นก็คือ เรื่องเกี่ยวกับสารทำความเย็นหรือน้ำยานะฮะ เพราะฉะนั้น เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ระบบท่อหรือระบบทำความเย็นนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทำความ รู้จักนะครับ แล้วก็มาทราบถึง องค์ประกอบของเจ้าระบบท่อเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มจากนะฮะที่เราคุ้นกันดีเลยนั่นก็คือ คอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์มีชื่อจริงเต็มๆเนี่ยเราเรียกว่า Hermetic Motor Compressor นะครับ ชื่อของตัวมันเนี่ยบอกอยู่แล้วว่าในตัวมันเนี่ยมีทั้ง ส่วนประกอบของมอเตอร์ นั่นคือส่วนของไฟฟ้านะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์นั่นคือส่วนของกลไกซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในระบบท่อนะฮะ หน้าที่ของคอมเพรสเซอร์คร่าวๆเรารู้ไว้ก่อนว่า เจ้าคอมเพรสเซอร์เนี่ยทำหน้าที่อัด แล้วก็ดูดสารทำความเย็น ภายในระบบ ส่วนจะอัดจะดูดยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากันหลังจากที่เราได้แนะนำ องค์ประกอบต่างๆของระบบท่อจนครบแล้วนะฮะ ต่อไปนั่นก็คือ แผงระบายความร้อนนะครับ หรือที่ช่างเราเรียกกันว่าเจ้า condensing นะครับ condensing นั่นคือแผงระบายความร้อน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเจ้าแผงนี้อยู่ภายในตู้นะฮะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อ 30 ปีก่อนนั้น ถ้าใครยังทันเนี่ยเราจะเคยเห็นว่าตู้เย็นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีแผงระบายความร้อน หรือเจ้าตัว condensing เนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะครับ ถ้าเป็นตู้ของยุโรปที่มาจากยุโรป อย่างตู้ของฟิลิปหรือเวอร์พูลนะครับ จะมีแผงระบายความร้อนอยู่ด้านหลัง นะฮะ เราจะเห็นได้ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีครับ ยังมี ต่อไป ก็คือตัว dryer strainer หรือ filter dryer นะครับ เป็นตัวกรองความชื้น นะครับ สิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในระบบ นะฮะ เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อน จากนั้น ก็จะเป็น cap tube หรือท่อรูเข็ม หรือหัวฉีดน้ำยา แล้วแต่ว่าใครจะเรียกแบบไหนนะฮะ ทำหน้าที่ นะครับ น้ำยา จะวิ่งผ่าน เจ้าท่อรูเข็มเนี่ย แล้วก็ปลายทางเนี่ยจะไปออกที่แผงคอยเย็นหรือ evaporator เป็นตัวต่อไปนะครับ แผงคอยเย็นที่อยู่ในตู้นะ ถ้าเป็นตู้ประตูเดียวเนี่ย เราจะเรียก แผงนั้นว่าเป็นแผ่น plate นะครับ เรียก plate นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตู้ 2 ประตูนะครับ หรือ side by side หรือตู้ใหญ่ๆเนี่ย เราจะเรียกเจ้าแผงคอยเย็น เนี่ยว่า evaporator นะครับ หรือจะเรียกรังผึ้งก็ได้ครับนะฮะ หรือเรียกคอยเย็นก็ได้ฮะ ถ้าเป็นแอร์เนี่ยเราก็จะเรียกว่าคอยเย็นนะครับ จากนั้นเนี่ย เมื่อน้ำยาออกมาจากลนฉีดออกมาจากแผง evaporator แล้วเนี่ย ก็จะกลับสู่ ทางด้านดูดของเจ้าคอมเพรสเซอร์ นะฮะ รายละเอียดปลีกย่อย ของคอมเพรสเซอร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปว่ากัน ในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง การทำงานของระบบท่อกันก่อนนะฮะว่ามันทำงานได้อย่างไรนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ย มันก็เกี่ยวกับเรื่องของสารทำความเย็นด้วยนะครับ หรือน้ำยานั่นเอง ระบบ วัฏจักรของน้ำยาเนี่ย มันเป็นอย่างไรนะครับ เราค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆศึกษาไป ตรงนี้มีความสำคัญที่เราต้อง รับรู้เอาไว้นะครับ เผื่อเวลาเราไปเจอตู้จริงๆเนี่ยเราจะได้วิเคราะห์แล้วก็วินิจฉัยได้ถูกต้องว่า เราควรจะทำอย่างไรกับตู้ แล้วก็อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ได้เช่นกันนะครับ ครับสำหรับเรื่อง การหมุนเวียนของน้ำยาหรือวัฏจักรของน้ำยาหรือวัฏจักรของสารทำความเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอธิบายต่อในคลิปต่อไปนะครับ พยายามจะให้ต่อเนื่องกันไปทุกวันวันละ 10 หรือไม่เกิน 15 นาทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็คงจะ เป็นคลิปแรก ที่เราได้เริ่มต้นวันนี้ก็กะว่าจะ คงจะอธิบายไว้เบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ ครับก็ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนท้ายนี้ เหมือนเดิมครับที่ผมเคยพูดบ่อยๆ ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกๆท่าน ทุกๆคน ตลอดไป กราบขอบพระคุณครับ นะฮะสวัสดี